รีวิวเมล็ดใหม่นะผมในอีเวนต์แฟรี่นะครับ มีอะไรบ้างครับไปดูกันเลยฮะ
ใครยังไม่มีคิซึเนะแดงบ้างครับ ก็ฝากกดไลค์กด repost ให้ผมด้วยนะครับ บางทีอาจจะไปอยู่กับคุณก็ได้นะครับผม
และถ้าใครกำลังมองหาไก่ฟาร์มดีๆนะครับ ก็อย่าลืมไปดูที่มองยูเกมเซ็นเตอร์บอกเลยว่าไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอน โดยเมล็ดใหม่นะผมสามารถรับได้จาก seed pack นี้เลยฮะ ถ้าถามว่า seed pack นี้มันมาจากไหนนะทุกคน เดี๋ยวตามผมมาฮะ seed pack ครับผมก็สามารถมารับได้ที่บ่อตรงนี้เลยนะทุกคน ก็สามารถรับ seed pack เข้ามาได้นะครับ แล้วก็สุ่มไปเรื่อยๆเลยนะฮะ นี่ฮะคือดอกไม้ทั้งหมดในอีเวนต์นี้เลยนะทุกคน เดี๋ยวเราจะมารีวิวทีละอันเลยนะทุกคนนะ เมล็ดแรกเลยครับผมก็มีชื่อว่า Sunbulb นั่นเองนะฮะ มาเดี๋ยวเราปลูกกันเลยแล้วกันนะ ฟึบ โอเคฮะ น่าจะโตไม่ยากนะฮะ โอ้โห ไวมากครับ ต่อมาก็คือต้นที่มีชื่อว่าโกทอนนั่นเองครับ มาเราปลูกกันเลยดีกว่านะครับ น่าจะเรืองแสงได้ด้วยด้วยนะทุกคนนะ ดูจากสภาพแล้วนะครับ เพราะงั้นเรารดน้ำต้นไม้รัวๆเลยฮะ เมล็ดต่อมาครับผมก็คือ Light Shot นะทุกคน Light Shot น่าจะเป็นแบบว่าต้นแบบว่ามีแสงหรือเปล่านะ เรามาดูกันดีกว่านะครับ Light Shot นี้โตไวมากๆครับผม มาฮะ เดี๋ยวรดน้ำเรื่อยๆเลยแล้วกันนะครับ โกทอนน่าจะโตช้าที่สุดแล้วนะ Light Shot เนี่ยมันน่าจะโตไวนะทุกคน เพราะว่ามันอยู่ในระดับ rare เดี๋ยวเรามารีวิวเมล็ดต่อไปก่อนนะครับ มาเมล็ดต่อมาก็คือเมล็ดที่มีชื่อว่า Bright Rose Seed นะผม น่าจะเป็นแบบดอกกุหลาบนะทุกคน เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าดอกกุหลาบดอกนี้มันจะเป็นยังไงนะผม อยู่ในระดับ mythic เลยนะทุกคนนะ มาเป็นต้นแล้วครับ ตอนนี้มาเป็นลำแล้วตอนนี้ ส่วนต้นนี้คือแบบมันออกเรื่อยๆฮะเอ้ย อันนี้มันดูเป็นดอกกุหลาบมากกว่าอันนู้นอีกอะ เหมือนดอกกุหลาบเลยทุกคนเนี่ย ส่วนนี้ก็เอ้ยออกผลแล้ว อันนี้เริ่มออกผลกันแล้วนะครับ ตอนนี้ต้นนี้โตแล้วนะผมโตน่าจะโตเต็มที่แล้วนะทุกคนดูดิ เฮ้ยมันก็สวยนะ มันก็ไม่ได้แย่นะทุกคนเนี่ย มาเล็ดต่อไปเลยแล้วกัน เล็ดต่อไปครับผมมีชื่อว่า Spirit Flower Seed นะผมทุกคน นี่ฮะ Spirit ครับผม Spirit Flower นะครับ อยู่ระดับ Mythic เลยนะทุกคน อ๋อแล้วมีเมล็ด ศูนย์จุดห้า ด้วยนะทุกคนซึ่ง ศูนย์จุดห้า เนี่ยผมปลูกไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมทำคลิปไปแล้วนะ สามารถไปดูในช่องได้เลยนะผมนี่ฮะ อันนี้คือดอกผีเสื้อนะทุกคน ดอกที่สวยที่สุดใน map นะตอนนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาอธิบายอีกทีนะครับผมว่าราคาผลไม้ทุกต้นเนี่ยมันราคาเท่าไหร่นะทุกคนนะ เดี๋ยวรอต้นเต็มตัวก่อนแล้วกันนะทุกคนนะ เอาละฮะ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาเช็คราคากันดีกว่านะครับว่าราคาแต่ละต้นไม้แต่ละต้นเนี่ยมันราคาเท่าไหร่นะทุกคนนะ ไป เดี๋ยวต้นแรกเลยนะผมก็คือต้น Sunbulb นะทุกคน เดี๋ยวเราจะล้างสถานะก่อนนะ มาผมเช็คเลย ฟึบ Sunbulb นะผมราคาอยู่ที่ สามหมื่น นะ อืม <laughs> โอเคฮะ เดี๋ยวเราจะไปผลต่อไปฮะ ราคาอยู่ที่ อ๋อ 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 ติดทอง ติดทอง อ๋อ อันนี้ติดทองทุกคน ติดทองมันนึงนะ เอา เอาอันอื่น เอาอันอื่น อันนี้ดิ อ่า สามหมื่นเหมือนกันครับ มาต้นต่อมาผมก็คือต้น Light Shot นะทุกคน ตรวจอันใหญ่เลยแล้วกันนะ อยู่ที่ เจ็ดหมื่นครับ เอ้ย โอเคนะ ไม่ได้แย่นะ เหมือนว่า Bright Rose นะครับ มันออกได้แค่ผลเดียวนะทุกคน นี่ฮะ ราคาอยู่ที่ หกหมื่นครับ ดูก็สวยนะทุกคน มันออกได้แค่ดอกเดียว แล้วก็มันก็สวยนะ ไม่ได้แย่นะทุกคนนะ มาฮะ และนี่คือต้นต่อไปฮะ ต้นด้านบนเลย นี่ฮะ ดอกที่มีชื่อว่า Spirit Flower นะครับ มา ราคาจะอยู่เท่าไหร่นะครับ แสนหกครับ อันนี้ดอกแค่นี้แสนหกนะทุกคน เออ ถือว่าโอเคนะทุกคน ราคารวมๆก็มีประมาณนี้แหละครับ แต่ถ้าให้จัดอันดับนะผมว่าดอกไหนสวยที่สุดนะทุกคน ผมให้ดอกนี้เลยฮะ บิบบิงฮะบิบบิง ดอกบิบบิงนี่คือสวยที่สุดนะ ทุกคนคิดเห็นยังไงครับ ต้นไหนสวยที่สุดครับ ก็สามารถพิมพ์ได้เลยนะทุกคนนะ